ໃກ້ຊິພາລົງແລ້ວເດ້ບາດ ຊິພາລົງຫ້ອງໃຕ້ດິນແລ້ວໃດ໋.
ມັນຊິລົງຢູ່ໃສ?
ເຊື່ອບໍ່ ເຊື່ອບໍ່? ພຸ້ນ ລົງຢູ່ຫ້ອງໃຕ້ດິນນະ ເນຍ ອຸໂມງຫ້ອງໃຕ້ດິນນັ້ນເນຍ. ເຊື່ອບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ ເຊື່ອບໍ່? ຄິດວ່າມັນຊິມີບໍ່? ຂ້າງເທິງເຂົາຂີ່ລົດກັນວັ່ນໆເດ້.
ຢ່າຄືຢູ່ໃນຫ້າງເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງດຳ? ເອີຍ ຢາກ ຄືຊິຕື່ນເຕັ້ນລະ ໃກ້ແລ້ວ
ບໍ່ເຄີຍຊື້ເດ້.
ດຽວມາຫາກ້ອງແດ່ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ເຄີຍຊື້.
ບໍ່ເຄີຍຊື້ ຄັ້ງແລກບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ໂອ້ ຕື່ນເຕັ້ນ. ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ? ອໍ ຈັກບາດລະ? ຄືໃຫ້ເງິນເຂົາເຈົ້າໄປເບິດເລີຍ. ຈັກບາດເຂົາເຈົ້າບອກ? 168. ອໍ ເປັນຈັ່ງໃດອາກາດ? ຕື່ນເຕັ້ນແຮງບໍ່?
ໂອ້ ໄດ້.
ມີລົດໄຟໃຕ້ດິນໄດ໋ ນ້ອງເຊື່ອຢູ່ບໍ່? ເນຍ ລົດເຂົາກຳລັງແລ່ນຢູ່ເນຍ ແຕ່ວ່າຢູ່ຂ້າງລ່າງມີອີກເມືອງໜຶ່ງນະ ເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງ. ເຊື່ອບໍ່ນີ້?
ບໍ່ເຄີຍໄປ.
ບໍ່ເຄີຍໄປ. ເນຍ ເຫັນເຂົາຂີ່ລົດຈັ່ງຊີ້ ແຕ່ຂ້າງລ່າງມັນເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງ ເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງ ເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ວ່າຄົນສັນຈອນຢູ່ຂ້າງລ່າງ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຂ້າງລ່າງນະ. ເຄີຍໄປບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ບໍ່ເຄີຍ. ບໍ່ເຊື່ອຕ້ອງໄປເບິ່ງ.
ບໍ່ເຊື່ອພ້ອມ ບໍ່ເຄີຍ ຍັງບໍ່ພໍ ຍັງບໍ່ເຊື່ອວ່າມັນມີຈິງບໍ່ ບໍ່ເຊື່ອເນາະ.
ຕ້ອງໄປເຫັນກ່ອນຈັ່ງຊິເຊື່ອ.
ເນຍ ເຫັນຄົນຂີ່ລົດວຸ່ນວັ່ນວຸ່ນວັ່ນ ແຕ່ວ່າຄວາມເປັນຈິງ ຢູ່ຂ້າງລ່າງ ຢູ່ໃຕ້ດິນເນຍ ມີປະຊາກອນໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຕົງນັ້ນ ສັນຈອນໃຊ້ຊີວິດໃນການເດີນທາງຕ່າງໆນະນ້ອງຫຼ້າ. ເວົ້າໄປນ້ອງຫຼ້າກໍບໍ່ເຊື່ອ ດຽວອ້າຍຊິພາໄປເບິ່ງວ່າມັນແມ່ນຈິງບໍ່. ດຽວບອກ ໂອ້ຍ ອ້າຍຕົວະນ້ອງບໍ່ ເພາະວ່າເນາະ ຄົນເຮົາມັນບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຊື່ອໄດ້ງ່າຍໆນະ ຄົນເຮົາແມ່ນບໍ່ຫຼ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄມ່ສະນັ້ນແລ້ວ ດຽວອ້າຍຈະພາໄປເບິ່ງ ມື້ນີ້ເປັນປະສົບການໃໝ່ແລ້ວກັນວ່າ ເຮົາເຂົ້າມາຢູ່ເມືອງກຸງເນຍ ຊີວິດການເດີນທາງເຮົາເນຍ ຕົວໃດມັນປະຢັດ ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດ ແມ່ນບໍ່ລະ? ເພື່ອໃຫ້ມັນປະຢັດທີ່ສຸດ. ຢ່າງເຊັ່ນມື້ນີ້ຄືກັນ ເຮົາຢາກປະຢັດ ເຮົາກໍຕ້ອງຫາວິທີອື່ນ. ຢ່າງເຊັ່ນມື້ອີກຈຸດໜຶ່ງມັນມີຫ້ອງໃຕ້ດິນຢູ່ຂ້າງລ່າງ ເຮົາກໍຕ້ອງຫາວິທີເນາະ ປະມານນີ້ເລີຍນ້ອງຫຼ້າ. ບັນຍາກາດ ຕອນນີ້ອີກຄົນໜຶ່ງວ່າຈັ່ງໃດ? <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຫຼ້າ? ໃກ້ຊິພາລົງແລ້ວເດ້ບາດ ຊິພາລົງຫ້ອງໃຕ້ດິນແລ້ວໃດ໋.
ມັນຊິລົງຢູ່ໃສ?
ເຊື່ອບໍ່ ເຊື່ອບໍ່? ພຸ້ນ ລົງຢູ່ຫ້ອງໃຕ້ດິນນະ ເນຍ ອຸໂມງຫ້ອງໃຕ້ດິນນັ້ນເນຍ. ເຊື່ອບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ ເຊື່ອບໍ່?
อยู่บนจังซี่กับคนใช้ชีวิตกันเต็มเลยใช้ชีวิตกันอยู่ข้างบนจังซี่
เอาอยู่หลังก็มี
แต่ลงไปห้องใต้ล่างห้องข้างล่างนี่ก็ยังมีอีกนะ มีคนใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างอีกนะ
ก็เป็นคนไทยคือกัน
แม่นใช้ชีวิตในการเดินทางต่างๆก็ยังมีคือกันนะน้องหลานะ แม่น้องหลาจะบ่เชื่อเนาะ เดี๋ยวอ้ายจะพาน้องหลาลงไป เบิ่งว่าข้างล่างมันมีอีหลี
รถอันนี้ก็มีบ่ หรือว่ามีแต่รถไทย
ฮะ บ่มีแต่รถเป็นรถไฟน้องหลารถไฟความเร็วสูงนะแต่ว่ารถพวกนี้บ่มีแต่ว่าคนผู้คนนี่ค่อนข้างที่จะหลาย นะน้องหลานนะคนค่อนข้างที่จะหลายที่ ใส่ ในการเป็นอยู่ หรือว่าใส่
มีเซเว่นอยู่
ฮะ
เซเว่น
มีได้เซเว่นก็มีได้น้องหลานได้ เอาไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าว่าไปน้องหลาจะบ่เชื่อเดี๋ยวเรา ลงไปเบิ่งกันว่า ข้างล่างมันมีจริงๆนะ นี่นะครับน้องสาว นะครับตัวไป
ไปกันเลย
เสื้อบัว นี่ อันนี้เขาลงใต้ดินได้นี่ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าลงใต้ดินเลยเนาะ นี่มาเสือได้แต่มาเสือแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าห้องใต้ดินเลยนะเขาสั่งกันแล้วแต่ว่า น้องจะไม่อยากเสือมาได้นะทุกคนนะ ตอนนี้ นี่เห็นว่าเสื้อว่า ข้างล่างเนี่ยเขามาอยู่อีกเมืองหนึ่งนะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามีของขายด้วยน้อง
อยู่ได้วะ
นี่ มีของขายเปล่าอีกเนี่ย <laughs> เสื้อยังบัดนี้เสื้อยัง ว่า อยู่นี่นี่ มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่น้องบ่เคยเห็นนะ นี่นะ เคยเห็นบ่แบบนี้
อยู่ได้
อันนี้คือห้องใต้ดินเลย สงสัยบ่ ว่าเขาอยู่กันได้ยังไง ข้างบนเห็นบ่ข้างบนสภาพข้างบนเป็นยังไง นี่นะทุกคน วันนี้ถือโอกาสนะทุกคนพา น้อง นี่เนาะย่างมาพี่ย่างมา รู้สึกจังไหนน้องล่ะ ที่จะได้ลงใต้ดินเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก ครั้งแรกตื่นเต้น
คิดว่ามันสิมีบ่ ข้างเทิงเขาขี่รถกันวันวันนี่
อย่าคืออยู่แย่อยู่ในห้างเนาะ
บอกว่าคือแต่อยู่ในห้างอยู่ในห้างเลยแหละนี่ อากาศเย็นฉ่ำเลยเนี่ยมั้งไง อากาศเย็นฉ่ำเลยนะน้อง
เย็นแฮง
มา มาพี่กันมาพี่กันโอ้ แต่ว่า จุดนี้เซเว่นบ่เห็นเนาะ ปกติมันจะมีได้เซเว่น
เซเว่นอยู่เทิง
อยู่เทิงบ่
ต้องย่างเข้าไปข้างใน
โอ้ข้างในพุ่นบ่อ๋อ
ย่างขึ้นไปเบิ่งเซเว่นบ่เชื่อว่ามีเซเว่น
เชื่อบ่เชื่อบ่
คือมาให้เบิ่งว่าตรงนี้ที่ซื้อตั๋วแล้วสิย่าง ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ใต้ดินเลิกเด้ แนมใหญ่เลย
คนนี้อึ้งเลย
อึ้ง
อึ้งอึ้ง พอเราบ่เคยเห็น เจ้าคิดเอาเขาใช้ชีวิตกันจังไดเอา แปลกบ่แปลกใจบ่ เนี่ย มันมีอุ
เขาอยู่ได้จังได
เออ
แปลกใจแปลกหูแปลกตา
อ่า
บ่เก่ง
นี่นะทุกคน
รถแล่น
ข้างเทิงรถแล่น
เครื่อง รถแล่นมองแยกเฮายืน
น้องก็เห็นตัว
มองนี่มันเป็นแยกสี่แยกเลย เป็นสี่แยกของเฮายืน
ยืนเบิ่งว่าหันเด้น้องล่ะที่เฮายืนเบิ่งอันนี้
เฮายืนเทิง
เนี่ยพอลงมาข้างล่างมันเป็นสิ
งง
เออ
แล้วก็ลงมาบ่ฮู้
มันมีอุปสรรคอีกกลุ่มหนึ่งยังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะ
เย็นปะ
อันนั้นแม่นบ่อนซื้อตัว
แม่นน้องหลานนี่นี่บ่อนซื้อตั๋ว อันนี้คือบ่อนซื้อตั๋วนี่ เขาสิไปไสเขาก็ซื้ออยู่นี่แน่นอน เป็นอีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งนะที่อยากให้เห็นนะ คนนี้อึ้งเลยว่ะ เว้ายังบ่ออกเลย
มาแบบ
จะได้ศึกษาไหนเนาะ
ฮะ
ก็จะได้ศึกษาได้
นั่นเลย
ได้
คิดว่าเขาสร้างได้จังไดเนาะ
นี่แหละน้องหลาเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ไปพายางไปคนเซเว่น
เจาะสร้างอุโมงค์ขึ้นมานะ
เนี่ยบ่ทัน
<laughs>
บ่เคยเห็นเนาะ
สาวลาว
บ่เคยเห็น
สาวสวรรณเขตบ่เคยเห็นเลยทุกคน ขึ้นเบิ่งเซเว่นไหม ไปเบิ่งเซเว่นกันว่าเซเว่นมันมีแท้บ่ มา นะทุกคนนะ ว้าว บ่อยากเสื้อก็ต้องเสื้อเด้อ นี่นะทุกคนนะ สาวลาว เป็นครั้งแรกของสาวลาวนะทุกคน เย็นเนาะเย็นแห้งอะไรเด้เขาเจ้าให้นั่งได้ลิ้นได้เด้นั่งลิ้นนั่งยังได้เด้ อากาศเย็นฉ่ำเลยอะไรอะไร
เขาขายอยู่ที่ห้าง
อ๋ออยู่ข้างห่างบอก นะทุกคนตอนนี้จะพา น้องสาวเพื่อนนี่ จะให้น้องสาวเพื่อนซื้อนะ มาใครไปก็ซื้อ
ซื้ออย่างก็จะเอิ้นอย่าง
<laughs> ตั๋วดิตั๋วรถปี้รถเพื่อเดินทางไปสู่
ท่าพระ
ท่าพระบอกอ๋อครั้งแรกบ่น้องหละครั้งแรกเนาะ
บ่เคยซื้อจังซี่
<laughs> รู้สึกอย่างไรอย่างไรตื่นเต้นอยู่บ่
เต้นแฮง
ตื่นเต้นแฮงบ่ เอา
บ่เคยซื้อ
นี่นะทุกคน น้องเพิ่นจะไปซื้อนะทุกคนนะ และกะน้องเพิ่นจะไปนะว่าประมาณใดเป็นจั่งใด ทุกคนมาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะทุกคน นี่
จักมันเป็นอันนั้นเนาะ ที่ย้านแท้นั่น
โอ้โห เป็นหยังคือสิว่าย้าน เป็นหยังคือว่าสีนั่นย้าน
แบบมันบ่คือทางเทิงเด้
มันแตกต่างกับทางเทิงบ่น้องหล้า
แตกต่างแฮง
นี่เด้ ข้างเทิงนี่คือรถเขาแล่นหมุนวันๆ ที่คือน้องเห็นนั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้วก็มีตึกมากมายนะ น้องคิดบ่ว่ามันคือบ่ถล่มลงมา และมันคือมีห้องใต้ดินแบบนี้ เคยคิดอยู่บ่
เคย แปลกอีหลี
มันแปลกเนาะ น่าแปลก น้องเพิ่นแปลกใจนะทุกคนนะ เพราะว่าครั้งแรกของน้องเพิ่นเนาะ เป็นครั้งแรกที่ว่าได้มาขึ้นรถไฟใต้ดิน
แม่น
ตอนแรกคิดว่าบ่มี
คิดว่ามี
คิดว่า
มันเป็นไปบ่ได้ คิดว่ามันมีแค่ชั้นทางเทิง บ่มีชั้นลุ่ม
คิดว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
แม่น
ทุกคน มื้อนี้ก็เลยให้น้องเพิ่นมาลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันเป็นมีแท้บ่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังจะไปซื้อเนาะ นี่เนาะ เป็นจั่งใดน้องดำ เอ้ย อยาก คือสิตื่นเต้นแหละ ใกล้แล้ว
บ่เคยซื้อดิ
เดี๋ยวมาหากล้องแหน่ เป็นจั่งใด
บ่เคยซื้อ
บ่เคยซื้อ ครั้งแรกบ่ อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ถ่าก่อน พี่ ยับมาพี้ก่อน อย่าเพิ่งเลยเขตเด้ เดี๋ยวเลยเขตบ่ได้เด้ เพิ่นว่าเอาเด้ น้องหล้า
เขาก็จะว่าไป
ฮะ
ไปท่าพระ
ไปท่าพระสี่คนบอกแล้ว ท่าพระสี่คนค่ะ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเด้อ โอเค ไป เป็นจั่งใด
ตื่นเต้น
โอ้โห ตื่นเต้น รู้สึกจั่งใดอ๋อ จักบาทล่ะ คือให้เงินเขาเจ้าไปเบิดเลย จักบาทเขาเจ้าบอก
โอ้ย
168 อ๋อ เป็นจั่งใดอาการ ตื่นเต้นแฮงบ่ โอเค มา มา หยิบมา
ไปทางไหนบัดนี้
พู้นแล้ว ออกพู้นแล้วบาด
อันนี้จะดมนี่
ได้เลย หมู่ไปได้เลย เขาเจ้าไปใส่เพิ่นมาเด้อ
ได้เลย
เพิ่นเขาเจ้ามา เขาเจ้าอยู่ไส
เอ้า แม่จะคือ
มันเป็นจั่งใด เอ้า ไปเลยสองคน เอิ้นมา ไป ไป แจกกัน แจกกัน ไป มา สามสาว เป็นจั่งใดน้องดำ รู้สึกจั่งใด
รู้สึกตื่นเต้น
โอ้โห ตื่นเต้นหรือว่าด้านบ่เดี๋ยวนี้ ไหนนะ
ไปบ่เป็นเลย เอาใส่ได้ไหน
ฮะ อย่าไปหยอดนะสาวดำ หยอดนะ หยอดนะ แปะได้ แปะได้ ลงมา
โอ้ ได้
เป็นจากไหนเป็นจากไหน ลงไปอีกเด้อันนี้แค่ชั้นแรกนะ มันมีทั้งหมดในประมาณ4ชั้นนะถ้าให้จำบ่ผิดนะ
มันน่าจะบ่ทะลุ
เขาเจ้าจอลงไปแดงเลยเอา
เอามันน่าจะบ่ทะลุเวลารถเลทนี่ยัง
ก็นี่แหละ ด้วยความว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยไง
น้องนี่
มันแม่นบ่ล่ะน้องน้ำเบิ่งเบิ่งบ่แม่นแน่น้องพี่พี่พี่ พี่พี่ นี่ ของเฮามันต้อง สุดเลยเด้ มันแม่นบ่ล่ะบัด ฮะ ว้า มันแม่นบ่เฮาสุดเลย เฮาลงใต้สุดเลย
คนหลายดิ
บ่แม่นบ่แม่น อันนี้มันสายสีเหลือง นะทุกคน
แต่ละที่สาม
ข้าวผ่าได้แม่นบ่ แม่นบ่โอ้ยลบลบพี่พี่ลบมาเลยแม่นบ่แม่นบ่เนาะ เขาขึ้นนี่บ่ บอกไปใช่กับไปท่าพระ ตอนนี้เขาอยู่ไส อ๋อ
นี่ท่าพระจะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่นดูก่อน มาเจ้าหน้าที่เพิ่นกันดู มามามา เจ้าหน้าที่อยู่สาย มาทุกคนตอนนี้ว่าแล้วจะพาน้องเพิ่นไป ถามเจ้าหน้าที่นะว่า ขึ้นฝั่งใดนะ เอ้าคือบ่เห็นมีเจ้าหน้าที่เนาะ ฝั่งนี้ไปใส่ฮอดใส่เบิ่ง นี่ไงท่าพระฝั่งนี้ดิ
ใช่
ตอนนี้เขาอยู่สุขุมวิทใช่ปะ
บ่ฮู้เลย
อยู่สุขุมวิทไปโอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางนี้วะ
แม่นๆเดี๋ยวไปบอกทีมงานกันเออนี่ๆไม่น้องนำมา นี่นี่นี่น้องแม่นบ่ นี่ สุขุมวิทเป็นเขาอยู่ตอนนี้ สุขุมวิท แล้วก็สุขุมวิทไปแล้วก็ไป คลองเตย ลุมพินีสีลมโอเค ท่าพระโอเคถูกต้องประมาณนี้แหละคือ
ได้ท่าพระสิ
รู้สึกจังไหน รู้สึกจังไหนว่าหันอยู่ข้างเทิง ว่าหันอยู่ข้างเทิงเห็นรถแล่นวันวันบัดที่นี่เขาลงมาใต้ดินจังซี่รู้สึกจังได
ต่างกัน
ต่างกันบ่
แม่น ต่างกัน เย็น
เย็นบ่ เย็นหลายปานนั้นบ่พี่น้องน้ำมายืนถ่ายคิวน้องละ เย็นฉ่ำเลยเนาะ
คนหลาย
แอร์ฟรีเด้นี่ แอร์ฟรีเด้นี่ มาแต่คนมื้อนี้พาน้องๆไปเบิดมื้อเบิดเว้นโอ้ สุดยอดความเมื่อยล้าเนาะน้องเนาะ
ปวดขา
ปวดขาแฮงอีหลีสุดยอดอีหลี
ย่างหลายจนปวดขา
สิไป ยังก็สิไปเข้ายังก็สิไปลิ้นไสต่อ สองคนนี่ฮะ
ไปแล้ว ต่อไป
สองคนสิไปลิ้นไสสองคนหรือสามคน
ว่าลีน
หากินข้าวก่อนบ่
เมื่อ
มีบ่อนกินข้าวบ่ล่ะแถวนี้
น่าจะ
ท่าพระมันมีบ่อนกินข้าวบ่ล่ะ
จะสิเมื่อนอนนี่
ระหว่างมีอยู่
เออมีอยู่มีอยู่ให้เห็นบ่อนมันมีอยู่บ่อนหนึ่งร้าน น่าจะเป็นร้านข้าวผัดหรือร้านหยังเนี่ย
คนก็หลายเนาะ
หลาย
มีแต่ฝรั่ง
บ่ต้องห่วงเลยคนหลายแน่นอน ฝรั่งเอ้ยสาว
มันเป็นรถไฟรถไฟคือเขาขี่นะบ่
แม่บ่แล้ว เออมันคือกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย
แต่ว่ามันอยู่ใต้ดิน คล้ายๆ BTS เนาะ
แม่นบ่
แม่นบ่
คล้ายๆกันเลยน้องคล้ายๆกันเลย นี่ตื่นเต้น
เออบ่เคยเห็นเลยนี่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ รถ จั่งใดมาแล่นอยู่
เห็นแล้วนี่ครั้งหนึ่ง
รถจั่งใดมาลงมาแล่นอยู่ข้างล่างเนาะ
มันน่าจะบ่ทะลุมันเขาเจ้าเฮ็ดก็จะสิเฮ็ดจักชั้น
เออ สามชั้นสองชั้นในที่เราย่างลงมานี่
ว่าเพื่อสิก่อไปเนาะ
เพื่อสิลงมาได้อีกเอ้าคิดเอา
เขาไปขุดไปเจาะนั่นแหละเนาะ
เออ
นั่นแหละยังว่าอยู่
เนี่ย ความเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยมันเกินอะไรเด้ แต่มีแค่
จักแม่นจักปีจักแล้วเนาะ
ประเทศไทยนี่ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ เธอยังมีอุโมงค์ให้เขาคนนั่งเล่นอย่างนั้นนี่ถามน้องจีนนี่ อุโมงค์นั่งเล่นน่ะเนาะ มีอุโมงค์นั่งเล่นพร้อมเด้
มีแอร์มีห้องน้ำในหั้นเลย มีบ่อนกดน้ำกินฟรี มีห้องน้ำให้เข้า มีบ่อนสากแบต
โอ้สุดยอดอะ
นอนเล่นน้ำ
สุดยอดเลยอะ
มันปวดขา
มันปวดคอ
เนี่ย
บ่ต่างกัน มื้อนี้ ผิดพลาดอันนี้
สุดๆเลย
ย่างเบิดมื้
ไอ้นี่มันอย่างเห็นกัน
อย่างเบิดมื้อเลยมื้อนี้
อยู่ก็ปวด มองนี่
ปวดเบิดปวดเบิดโตเบิดเออ
เราปวดแต่คอ
ยอม พากันเมื่อยเบิดทุกคนมื้อนี้ยอมรับเลย นะก็ถือ
เขาตั้งตัวอย่างดีเขาอย่างหลาย
ว่าเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่ว่าได้เจอเนาะ ที่เกิดขึ้น สุขุมวิทเดินทางสู่ท่าพระกี่สถานี เราต้องยืนอีกหลาย
เขาต้องหาบอลนั่ง
ถ้ามีบ่นั่งก็ดี
เขาต้องหาบอลนั่ง
ถ้ามีบ่นั่งก็ดี
คนช่วงนี้น่ะบ่ค่อยมีบ่อนนั่ง
ย้านหาบ่ทันเขาว่าติ
ย้านบ่ทันอะลี
มึงเนี่ยคนมันหลายเกินเนาะ คนบ่ก็หลาย
คนมันหลายต้องเบิ่งติล่ะ ไผวันอาทิตย์มันเป็นวันที่แบบทุกคนมันหยุดงานเด้ เขาเจ้าก็เลยแบบออกมาถิ่นมาเที่ยวกัน
ไปๆก็ไปเที่ยวเนาะ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนมันค่อนข้างที่จะแน่นนะ แต่ละบ่อนนะเนาะ เจ้าเบิ่งที่ละคนเขาเจ้าหลั่งขึ้น มาแต่หลิ้นแต่เที่ยวกัน มันเป็นวันที่ว่าทุกคน ออกมาหาแม่นออกมาหลิ้นมาเที่ยวมาหาอยู่หากิน
ต่างชาติก็หลายเนาะ
บางคนก็เพิ่งเลิกเวียกเลิกงานบางคนก็หากะ
ยืนเต็มเลยฝั่ง
โอ้เบิ่งติล่ะ
ตื่นเต้น เดี๋ยวเขานี้เขาก็สิได้ยืนเต็ม
บ่ต้องห่วงเข้านี่หนักเลย คนหลายคัก
มีแต่คนยืน
ให้รถอันนี้บ่รถ
มาแล้ว เป็นไดเป็นได
อะไร
ว้าว
บ่ต้องห่วงว่าคนยืนนะ
หลายอีหลี
เขาสิออกไว้นะ
นี่ทุกคนครับ ต้องรอให้คนออกมาก่อน เอาค่อยทยอยเข้าไปไป เอาทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปนะทุกคนนะ ไปไป ไปน้องหลาไปเข้าไป บ่น่า
รถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืน
บ่น่ามีบ่อนนั่งเนาะ
บ่มีบ่อนนั่งเลยคนหลาย
อ้าว คนน่ะเป็นไง เป็นไงเนาะ เป็นจังได
เต็มเบิด
คนเต็ม
โอ้ตายตายเอาน้องๆกะมาแล้วครับน้องๆกะขอจบไปเท่านี้กันแล้วกันนะทุกคนนะกะเจอกันกะพู้นแหละ มีเวลาเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ วันนี้มาแล้วก็ขอจบไปเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีน้องลา
สบายดี
สบายด
สบายดี
สบายดีไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผม